น้องหญิงลีลาวดี หลวงพี่ มีเรื่องอยากจะคุยกับน้องหญิงสักหน่อย น้องหญิงพอจะมีเวลาให้บ้างหรือไม่
นิมนต์เจ้าค่ะ
น้องหญิงลีลาวดี หลวงพี่จะขอโทษในเหตุการณ์ที่ผ่านมา ที่หลวงพี่ได้ทำลายจิตใจของน้องหญิง จนน้องหญิงเสียใจ น้องหญิงหันหน้ามามองหลวงพี่สักครั้งจะได้ไหม หลวงพี่ ขอโทษเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมา กับน้องหญิงลีลาวดีด้วย
ท่านมาจากวัดไหน ทำไมมาขอโทษฉัน ฉันไม่มีโทษอะไรจะให้ท่านหรอก ข้าวอาหารก็ถวายไปให้แล้วนี่ ท่านจะมาถามหาอะไรอีกเล่า ลีลาวดีเหรอ ที่นี่ไม่มีลีลาวดี ที่นี่ มีแต่รัตนปราณีเท่านั้น ถ้าท่านจะขอโทษลีลาวดี ท่านก็ไปขอโทษเขาเอง ขอนิมนต์พระคุณเจ้า ไปขอโทษลีลาวดีเองซะเถอะ
น้องหญิงลีลาวดี ถ้าอย่างนั้นอาตมาขอลา
หลวงพี่เจ้าขาฟังน้องก่อน น้องแกล้งเท่านั้นนะเจ้าค่ะ น้องไม่ต้องการให้หลวงพี่เสียใจจริงๆเลยทำไมหลวงพี่จึงใจเบา โกรธน้องถึงเพียงนี้เจ้าค่ะหลวงพี่เจ้าขาฟังน้องก่อนเจ้าค่ะหลวงพี่ หลวงพี่เจ้าขาสุภานิมนต์ท่านสิ
ท่านเรวตาขารอแม่นางก่อนเจ้าค่ะ หยุดก่อน
หลวงพี่ หลวงพี่เจ้าขาอย่าจากน้องไป ในชาติก่อนลาวดี ก็ตรอมใจตายเพราะความรักในหลวงพี่ ชาตินี้ลีลาวดีเฝ้ารอคอยที่เจอหลวงพี่ ทำไมมาเจอแล้วหลวงพี่จึงหมางเมินเช่นนี้ ลีลาวดี รักหลวงพี่ ลีลาวดีแกล้งพูดเท่านั้น ทำไม หลวงพี่จึงใจเบาเช่นนี้เจ้าค่ะ หลวงพี่จำลีลาวดีคนที่หลวงพี่รักไม่ได้แล้วเหรอเจ้าค่ะ หลวงพี่เจ้าค่ะ ลีลาวดีรักหลวงพี่
แม่นาง
เห็นใจความรักของลีลาวดีด้วยเถิด
ทำไมแม่นางเป็นเช่นนี้
หลวงพี่ อย่าจ้างน้องอีก อย่าจ้างน้องอีก น้องทนไม่ได้
แม่นางคิดดูให้ดีนะคะ
ลีลาวดี รักหลวงพี่จะกี่ภพกี่ชาติลีลาวดีก็ยังรักหลวงพี่ ทำไม หลวงพี่จึงเปลี่ยนใจ จำน้องไม่ได้เลยเหรอเจ้าค่ะ
โอ้ยโอ้ยให้กราบขึ้นมา ก่อนหลวงพี่ค่ะ กราบขึ้นมาก่อนหลวงพี่ค่ะ อย่าเฝ้าด่วนหนีไป ลีลาวดียอมอาภัย กูสู่แนวบ่เจ็บไว้ อย่าเฝ้าไปขึ้นมาเว้าน้ำลีลาวดีนี่สากล เสียใจ เด้ บาดหน้าถือกตัวงอนทางไฟเขาผาดบ่งอพออยากห่วงแลนเนื้อ คนใจดำเหมือนดังมือเหตุบ่คือพูดเขียดง่ายผู้ชายเอ้ย ได้ตาโตคือเฮงหายบ่หมายหน้าตาคือ ลีลาวดีใจสะอื้นยืนมองมือลามือจ้า หลวงพี่ขาให้ขึ้นมา อย่าด่วนไปให้มาพี่ ดี ฉันคือลีลาวดี ให้พี่ขึ้นมาเว้าขึ้นมาจากันก่อน น้ำมาก่อนดิฉันบ่แม่นรัตนาปราณี ลีลาวดีแม่นชื่อน้องนางลองแกงเบิ่งใจ ผู้หญิงเออ ให้จื้อไว้อย่าอวดเก่งใจแข็ง ถือเขาแทงหัวอกสิพกน้ำใจเชิง ลีลาวดีชอกช้ำรักกามสู้ จนน้ำตาได้ไหล ทั้งตัวเองกะพองนั้นบอกควรเว้าจังสันเล่าความเศร้าใส่เจ้าของ หลวงพี่เอ๋ย ให้ขึ้นมาหาอีน้องห้องวอนวอนอยู่คือกา เพิ่นกะบ่ขึ้นมาเอิ้นเท่าใดกะเพียงเอิ้นเท่าใดกะเลยแล้วแนวว่าโตก็เหตุลือ เอิ้นจนว่ามืดเสียงขันเข้าโตกะบ่หูมีแต่เอิ้นอยู่ผู้เดียว เขียวเอ้ยเขียวใบโอ โลดกลกลางคือไม้ไผ่ เขียวเอ้ยเขียวไม่ไล่โลดกลกลางคือไม้อ้อสั่งมาหล่อให้คิดนะ คำเอ่ยคำพื้นผ่าแพ่ว่ายังได้ใส่คำเอ่ยคำหัวใจอยู่ทางในอ่านบ่หูโลดดำปือกว่าทานเฟอ ลีลาวด นางไห้อะไรจมงมดิน บ่ได้ยินเสียงไผ่นางพาวงเสือ จมละมือคือบาหลวงพี่ขาจนเสียงสั่นเลย โพดว่าเก่าถือกบอนคันโพดว่าพันถือกบอนยุงกะเลยยุ่งยิ่งกว่าไม่ ผู้ชนะเลยกลับเป็นคนแพ้คนแก่กลายเป็นเด็ก เด็กกะแม่นเด็กเล็กพองอดงอนตั้งอ่อน ลีลาวดีเจ้าหลอนเลยเป็นลมลมกับ ที่ เลยถึงการวิสัญญีสลบลงอยู่หน้าบ้าน ลมปราณนอง แม่นเมื่อยลง แม่นเมื่อยลง เอ หลวงพี่เอ๋ย